ครับผมคลิปนี้วิธีการลงนะครับไฟล์เสียงของเจ้า MOOER GE หนึ่งห้าศูนย์ นะครับหรือตระกูล MOOER นะครับ ก็วิธีลงนะครับทีละเสียงนะครับลงช่องนี้นะครับเนี่ยครับลงอย่างไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะ อันดับแรกนะครับนะเราอ่าเดี๋ยวผมปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับจะได้เห็นว่า มันจะผมลบอันนี้อันนี้ผมลบออกไปก่อนนะครับมันจะไม่มีตรงนี้เห็นไหมอ่าพอมันจะไม่มีตรงนี้ทำไงนะครับอ่าเรามาดูวิธีการทำเลยอันดับแรกนะพอเราเปิดโปรแกรมมาให้เรามาที่ตรงนี้ คอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับอ่านี่เห็นไหมครับ แล้วเราคลิกดิคลิกตรงกล่องโฟลเดอร์ตรงนี้ปึ๊บมันก็จะขึ้นกล่องโฟลเดอร์นี้มาเลยนะครับก็คือที่อยู่ของ preset นะครับ ใน โฟลเดอร์ของ โปรแกรมของมันนะครับอ่ะทีเนี้ยเราก็ไปเอา preset ของผมเนี่ยนะครับเนี่ยก็คืออันนี้นะครับอ่าฝั่งเนี้ยนะครับที่ผม แชร์ไว้นะครับก็คือโฟลเดอร์ที่พิมพ์ว่าแถมหนึ่งนะครับหนึ่งแถมนี่แหละครับอ่าโหลดทุกไฟล์ไว้ในคอมพิวเตอร์เมื่อคุณโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้มาแบบนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อไว้เลยนะครับว่าเป็น preset อะไรก็ว่าไปให้คุณจับได้หลังจากนั้นนะครับให้คุณ back mouse เลือกทั้งหมดนะครับ นะครับหรือถ้ากดไม่เป็นก็กดนี่เลยครับ อ่าอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว เลือกทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมดแล้วก็กดนี่ control เนี่ยกับ control แล้วก็ A ก็ได้นะครับอ่า control A แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการเลือกทั้งหมดแล้วง่ายๆเลยนะ แล้วก็ดึงทั้งหมดเนี่ยนะครับมาใส่ในนี้ มาใส่ในเนี่ยนะครับ ที่เรา เปิดมานะครับก็คือกดต่อไปก็คือ continue นะครับกด continue นะ อ่าเห็นไหมครับกด continue ปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในนี้ละเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ อ่าแล้วคุณก็กดนี้ refresh เห็นไหมครับพอคุณกด refresh เนี่ยเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในนี้แล้วตอนแรกมันจะไม่มีเห็นไหมอ่าทีเนี้ยคุณก็ สมมติว่าคุณต้องการเสียงโซโล่อย่างนี้คุณก็เลือกลงแบบนี้ได้เลยแล้วก็กด yes แค่นั้นเองเห็นไหมอ่าไฟล์โซโล่ก็จะมาอยู่นี่แหละเห็นไหมครับ เจ บี เอฟ Solo เห็นไหมครับ อ่าง่ายๆเลยแบบนี้นะครับอันนี้คือขั้นตอนของการลงไฟล์เสียงทีละไฟล์นะครับนะส่วนขั้นตอนการ backup อ้าวง่ายๆเลยอ่ะไหนๆทำคลิปแล้วก็ทำซีเดียวเลยอ่ะกดตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับเห็นไหมฟันเฟืองตรงนี้ นะครับแต่การ backup ต้องบอกก่อนนะครับ คุณจะต้อง backup ไฟล์ของคุณไว้ก่อนนะครับถ้าคุณต้องการไฟล์เก่าอันนี้ในกรณีนะถ้าต้องการไฟล์เก่าให้ต้องให้ทำการ backup นี่แล้วก็ backup ของคุณไว้แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการเอออยากได้ของพี่จัมโบ้เต็มๆเลยอะไรอย่างงี้ก็กดนี่ได้เลย recall recall เสร็จปุ๊บก็ไปหา ไฟล์นะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์ อ่า นี่เลยโฟลเดอร์ของผมใน Google Drive ก็คือเจ้าโฟลเดอร์นี้เลยก็คือนี่เลย Backup เจ บี เอฟ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่า อันนี้ผมโหลดของผมไว้อยู่แล้วนะครับ มีเพียบ มีทุกเอฟเฟกในประเทศไทยนะครับ มีหมดเลยนี่เห็นไหมครับ แล้วคุณก็คลิก Open มันก็จะทำการ Recording Recording สองร้อย เสียงนะครับ อันเก่าจะหายหมดนะครับ อันใหม่จะเข้าไปแทนที่ทั้งหมด สองร้อย เสียง แล้วที่สำคัญคือฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยฝั่งที่ผมชี้เมาส์อยู่เนี่ย คุณก็สามารถจะดึงลงได้อีกนะครับ กลายเป็นไม่ใช่แค่ สองร้อย เสียงดิ กลายเป็นเกือบเท่าไหร่นะสองเกือบ สามร้อย เสียงครับ สองร้อยแปดสิบหก เสียงครับ คุ้มๆครับเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วทีนี้มันก็จะให้เรา ตัวมันเองจะ restart เครื่องแล้วก็เปิดใหม่แค่นั้นเองครับ นี่เห็นไหมปึ๊บ นี่โหลดมาปึ๊บ มาแล้วเต็มๆนี่ครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยเนี่ยอ่ะสองร้อย เสียงเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ อ่านี่มานี่ปึ๊กนี่เห็นไหมครับ ก็มีหลากหลายแนวที่ผมผสมปนเปกันไปนะครับ คุณชอบเสียงไหนก็เลือก แล้วก็จัด preset ใหม่ได้นะ หรือว่าชอบพี่พี่พี่บอดี้สแลมอ่ะอยากจะดึงมาอย่างเงี้ยก็ดึงมาได้เลยเนี่ย แล้วก็กด yes แค่นั้นเองครับ นี่มาแล้วอ่ะโซโล่มาหน่อย อ่านี่อย่างงี้เห็นไหมง่ายๆเลยแค่นี้เองครับ พอทำ preset คุณเสร็จ เอ้ยคุณอยากจะเซฟ preset นี้ทำยังไง คุณก็กด backup ไว้ก็แค่นั้นเองครับเนี่ยทำการ backup นี่เห็นไหมแล้วก็กดแค่นั้นเองครับ เวลาคุณจะมาใช้ต่อหรือคุณไปปรับอะไรผิดพลาดมั่วอะไรเงี้ย คุณจะได้มีของเก่านะครับ อยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ท่านใดมีข้อสอบถามก็สอบถามได้เลย ทั้งหมดนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห คุ้มอ่ะ คุ้มจัดเลยอ่ะ แล้วที่สำคัญคือผมอัปเดตอีกนะ มีเพียบนะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ คือมีอีกนี่ ข้างนอกก็มีอีก เห็นไหมครับ คือมีเพียบอัปเดตตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ อ่า เดี๋ยวผมว่างๆผมนั่งทำให้อีกนะครับ อ่า โอเค จัดไปครับผม ทั้งหมดที่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มแน่นอน ส่งมาลงก็ได้ หรือจะซื้อไปลงเองก็ได้ มีวิดีโอแบบนี้ให้ดูชัดเจนนะครับ ทุกขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ จัดไปครับ